สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมครับบ่าวต้อมครับ ในเมนู ก้อยกุ้งครับพี่น้องนี่ครับ กุ้งฝอยหน่อยครับก้อยเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนสิรับชมคลิปกะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ของบ่าวต้อมให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำกำลังใจในการทำคลิปครับผมบอกก็บ่ค่อยชัด มา มาเริ่มกินกันเลยครับ มากินนำกันเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนเลยครับ มาเอากันเลยครับ ก้อยกุ้งครับนี่ กับผักครับผักก็มีหลายอย่างอยู่ครับ ผักชีผักกาดขาวครับผักสลัด อันนี้ ผักกระโดนครับหยอดอ่อนๆครับนี่ ตัวนี้ก็สิเป็นผักสะระแหน่ครับเอิ้นเป็นเป็นก้างผักสะระแหน่ก็ต่างคนต่างเอิ้นนะครับเอิ้นบ่คือกันนะครับเนี่ย เราจะมี ผักแพรวครับพี่น้อง นี่ครับผักแพรวน้ำ หอมๆครับ มีกล้วยทอดครับไปกินยามเผ็ดนี่เพราะว่ากินกับบักพริกมันก็สิเผ็ดอยู่แล้วครับ มาเริ่มกันเลยครับทุกคน ขั้นแรกก็ปั่นข้าวเหนียวกันครับ นี่ครับตักบักพริกไปนำครับเผ็ดๆคำใหญ่ๆเลยครับ อืม แซ่บเลยครับก้อยกุ้ง เผ็ดครับพี่น้องบักพริกหน่วยนี่เผ็ดเผ็ดครับ ลองกินผักกระโดดมันครับมันสิเข้ากันบ่ จากสองหยอดเลยครับ นี่ครับ ตักคำใหญ่ๆเลยครับ เอามาที่แรกมันเป็นอยู่เลยครับมันถูกแดดมันใต้เบ้อครับนี่มันเลยบ่เต้นให้ให้เบิ่งเลยครับ อืม แซ่บเลยครับ ผักชี ผักชีหอมครับ มาเด้อมาเด้อเห็นยังมาทานกินข้าวมา มากินนำกันครับพี่น้อง อืม แซ่บครับ เพื่อให้เดินทางกลับบ้านสงกรานต์นี่ก็ ขับรถปลอดภัยเดินทางด้วยสวัสดิภาพด้วยครับ สู่ผู้สู่คนเลยครับ ส่วนผมบ่ได้กลับครับ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่แหละครับ อันนี้ก็ เป็นเวลาว่างครับ ก็หาแนวมาถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับพริกหน่วยไปสามหน่วยแล้วครับเนี่ย เริ่มมากแล้วครับ ผักแพรวครับ อันนี้เป็นทอดกล้วยครับ ไปกินน้ำเผ็ดครับแก้เผ็ด นี่ครับตักใส่นี้นะครับ อืมเริ่มเผ็ดแล้วครับ ยัดเลยครับ ไผว่างก็แวะมากินน้ำกันเด้อ ก้อยกุ้งครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวต้อมนำเด้อครับให้ช่อง YouTube ของบ่าวต้อมนำเด้อครับ ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับยากเฮ็ดงาน คนเบิ่งกันหน่อยก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อจะมีคนเบิ่งหลายๆให้ผมเด้อครับ เอาเลยครับ ต่อเนื่องเลยครับ ผมเผ็ดกำลังมาแล้วครับ อืม อืม ของแซ่บครับก้อยกุ้งพี่น้อง ตอนผมไปซื้ออยู่ตลาดนี่ กุ้งมันยังเป็นอยู่เลยครับผมคิดว่ามาแดดมันแห้งแห้งครับอยู่ในกรุงเทพ มันใต้เลยครับที่แต่ว่าเสือมาเฮ็ดให้พี่น้องเมืองแบบ มันเต้นแบบยักแรกแรกอยู่นะครับ มาหอดห้องเรียบร้อยครับ บดินพอโต้ครับ แต่มันก็ยังมีความสดอยู่ครับ เพราะว่ามันตายใหม่ๆเลยครับ เนื้อเนื้อของกุ้งก็ยังมีความหวานอยู่ครับ โอ้พริกหน่วยพริกหน่วยเผ็ดอีหลีเลยครับ สุดยอดเลย ใส่ผักแก้เผ็ดก่อนครับ ต้นหอมก็มีครับพี่น้อง ติดปากครับติดปาก อืมเผ็ดครับ แซ่บเผ็ดนำครับ มีความหอมของข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นครับ คั่วแล้วก็มา มาตำครับ มาปั่นก็ได้นะครับ ถ้าตำอย่างนี้ถ้าปั่นมันก็สิ ใส่เครื่องปั่นหยาบครับ มันก็สิบ่ละเอียดแรงปานใด มันก็สิเป็น อันนี้ มันก็สิดูดีดูงามนะครับ ครับ อืม แซ่บครับ ผักก็สดๆกรอบๆเลยครับ อืม เหงื่อแตกแล้วครับเผ็ด ผู้ใดได้กลับบ้านก็ เที่ยวให้สนุกนะครับช่วงนี้โควิดก็ไปไสก็เดินทางใส่มงใส่แมสครับ ไปตะลงตลาดไปซื้อของก็ ใส่แมสปิดปากให้สนิทเลยครับช่วงนี้กำลังระบาดนะครับบ้านนอกนี่ แฮ่งแต่ระบาดหนักเลยครับเนี่ยก็เป็นห่วงกันซุคนล่ะครับ ผมเองออกไปข้างนอกนี่ก็ ถ้าไปตลาดคนหลายๆนี่ผมก็ใส่แมสสองชั้นเลยนะครับ ยาก็ฉีดครบสามเข็มแล้วครับ แต่ก็บ่รอดนะครับ เป็นคือเก่า บ่ว่าจะสามเข็มสี่เข็มครับคันเราบ่ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆครับ อืมเผ็ดครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผักห่อเลยครับ ห่อคือข้าวปั้น นี่ จัดไปครับ แซ่บครับ ต้องยกโป้ด้วยครับ ก้อยกุ้งครับ เมนูอีสานครับ ตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วครับ เมนูนี้ครับ มีมาแต่ โบราณโบราณครับ อืม ผักอะไรได้พี่น้องเลย ผักอะไรเหลือกินเอาเลยครับ ใส่หยอดไปน้ำเนี่ยครับ อืม ผักกระโดนนะครับ แต่คำเป็นดอกมันนี่ ใส่แกงแกงขี้เหล็กกระแสบเลยครับผมกินกับแกงขี้เหล็กนะครับ ดอกกระโดน เต็มปากเลยครับ บอกไปเลย อืมแซ่บครับเมนูนี้ จะนี่ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง YouTube ของบ่าวต้อมน้ำเนเด้อครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปออกมาแบบนี้นะครับ กะสิหาแนวใหม่ๆหรือว่าหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินนะครับ ฝากน้ำเด้อฝากเนื้อฝากตัวน้ำเด้อครับบ่าวต้อมฝากเนื้อฝากตัวน้ำแน่ ผักกระโดดนี่แซ่บด้วยครับ กินกับก้อยกุ้งนี่มีความหอมครับพี่น้อง นี่ครับ ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆ อืม เผ็ดครับ ผู้ใดอยากนั่งก็เรียนเชิญนะครับ มากินนะผม สิเบิดแล้วครับ ก้อยกุ้งครับ ผักร่องครับ ไป โอ้พริกออกกันเผ็ดแห้งโพดครับ กินเผ็ดอยู่เลยครับแต่ว่าก็สู้บ่ได้เผ็ดแห้ง ใส่เข้าปากของเนาะคำนี้ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ อยากใหญ่เลยครับ นี่ครับเอ็มปุ่มเลยครับ ลองมึงครับ เอาเลย หนึ่ง สองไป อืม อือหือ อืมกินหมูแตกแล้วครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อยากขอเบอร์คำคำใหญ่ ต้องขออีกรอบ อืม อืมสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแนวใดก็ คอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามารับชมช่องของบ่าวต้อม หลายๆเลยเด้อครับ ก็เฮ็ดงานนำก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปนะครับเฮ็ดงานก็เลิกงานก็สี่ทุ่มแล้วมาก็ตลาดก็ปิดเบิดแล้วครับ ก็ มันก็สิลงคลิปบ่สม่ำเสมอนะครับมันสิเห็น มันสิทำให้แบบการมองเห็นของ YouTube มันน้อยลงนะครับก็ ฝากกดเข้ามาที่ช่องของผมด้วยครับ มื้อนี้ ผมก็ต้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปหน้าสิพากันสิพากินหยังก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องของบ่าวต้อมไว้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้นำครับสำหรับมื้อนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ